อันตรายกว่าที่คิดซื้อขายรถโอนลอย การโอนลอยคือการที่เราซื้อขายรถแล้วไม่ไปโอนที่ขนส่งทันที เป็นการเซ็นเอกสารไว้เฉยๆ โดยผู้ขายเซ็นให้กับผู้ซื้อพร้อมเล่ม เพื่อให้ผู้ซื้อไปโอนเอง แล้วมันอันตรายยังไง เราพูดในมุมของผู้ขายก่อน เมื่อไหร่ที่เราขายรถให้เขานะครับ เราเตรียมเอกสารให้เขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชุดโอน แล้วก็บัตรประชาชนอะไรทั้งหมด แล้วเขาก็เก็บเอกสารไว้ เขาก็ไม่ไปโอน แล้วอันตรายก็คือเมื่อไหร่ที่เขาเอารถเราไปขนยาเสพติดไปชนหรือก็ไปทำอะไรก็ได้ที่ผิดกฎหมาย แล้วเขาจับได้มีเลขทะเบียน เรื่องทุกอย่างจะวนกลับมาที่เราทันทีครับ แล้ววิธีป้องกันคืออะไร ก็คือการทำสัญญาซื้อขายไว้ แต่ป้องกันไม่ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะถ้าสมมติทำสัญญาซื้อขายไว้แล้ว แล้วผู้ซื้อเขาหายไปละความซวยก็จะกลับมาที่ตัวเรา เพราะเขายังไม่โอน ในเล่มก็ยังมีชื่อเราอยู่ เราก็เลยต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด แล้วมาในส่วนของผู้ซื้อบ้าง ผมเคยเจอเคส ลูกค้าเอาชุดโอนลอยมาให้ บัตรประชาชนผู้ขายหมดอายุ แล้วโอนไม่ได้ เราต้องไปขอบัตรประชาชนเขามาใหม่จากผู้ขาย แต่เขาไม่ให้เขาบอกว่าผมให้เอกสารคุณไปตั้งนานแล้วทำไมคุณไม่โอน ผมไม่ให้แล้วครับ คราวนี้ปัญหาเกิดเลยโอนไม่ได้ครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากจะให้ผมเอาให้ใหม่ ผมขอ 10,000 บาท ถ้าคุณอยากโอนคุณทำไง คุณก็ต้องโอนเงินให้เขา10,000 บาทถูกไหม แล้วคุณก็มีความเสียหาย แล้วถ้าอีกเคสหนึ่งล่ะเขาไปแจ้งเล่มหายขึ้นมา แต่เรื่องนี้มันก็สามารถช่วยได้โดยใช้สัญญาซื้อขายนั่นแหละ แต่มันก็จะทำให้เราวุ่นวายขึ้นไปถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อขายกันถ้าเป็น user ต่อ user นะ ผมแนะนำว่าโอนกันไปเลยครับ จบๆไป แต่ถ้าซื้อขายผ่านร้านมันต้องมีการโอนลอยอยู่แล้วครับ เมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ขายขายให้กับร้าน ร้านไม่สามารถรับโอนมาเป็นชื่อร้านได้ เพราะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับค่าโอน หรือว่าเล่มมันจะแบบช้ำอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราขายร้านนะครับหนึ่งเราต้องดูร้านที่เชื่อถือได้ ไม่ใช่แบบอะไรก็ไม่รู้โอนโอนพี่ผมโอนร้อยพี่ไป แล้วถ้าเขาไปทำอะไรไม่ดีขึ้นมาเนี่ยเราก็ซวย ผมแนะนำว่าเวลาขายให้กับร้านนะครับบอกร้านไปเลยว่าพี่ครับถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ขายรถผมออกไปนะครับพี่ห้ามเอาชุดโอนลอยให้กับผู้ซื้อเด็ดขาด พี่ต้องโอนรถผมทันที เพื่อความปลอดภัยของผม อย่างเรานะครับก็คือยึดถือข้อนี้มาตลอดนะครับเพราะเราไม่อยากให้มีปัญหาทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย คือโอนไปจบๆผู้ซื้อได้รถได้เล่มไป ผู้ขายได้เงินนั่นแหละครับ perfect ที่สุดครับ